สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ยายนิดก็จะพาเพื่อนๆมากินอะไรเอ่ยนะคะ กินอะไร <laughs> ก็ ตำนะคะตำอันนี้นะคะตำเอ่อเอ่อโคโรบิโคโคโรบิ ตำหัวผักกาดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ ที่ซื้อมาสองหัวแล้วก็ตำไปวัดแล้วหัวหนึ่งนะคะ ก็เอามาตำกินเองอีกหนึ่งหัวนะจ๊ะเพื่อนๆ โคโรบี้นะคะ ก็ กินกับไส้กรอกนะคะ ไม่กินกับเอ่อ เอ่อทะเลนะคะ ทะเลก็กินทุกวันกิน เหนื่อยแล้วนะคะ ก็กินอย่างอื่นบ้างนะคะเพื่อนๆ โคโรบี้นะคะ โคโรบี้นะคะ เป็นเป็นหัวผักนะคะ เพื่อนๆเป็นหัวผักนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปกินนะคะ ปลาแซลมอนนะคะ แซลมอนรมควันนะคะ กินกับขนมปังนะคะ กินแบบฝรั่งนะคะ ก็เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อทุนเบิร์ดนะคะ ทุนเบิร์ดนะคะ คือกินกับขนมปังอย่างนี้นะคะ กินกับอันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมากินอันนี้ก่อนนะคะ กินขนมปังกับปลาแซลมอนนะคะ ก็จะมีผลไม้ด้วยนะคะ ผลไม้ที่เหลือมาจากวัดนะคะ ที่แบ่งแบ่งเอาไปเอาไปวัดแล้วก็อันนี้คือที่เหลือนะคะเพื่อนๆ เราก็จะกินอันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มด้วยนะคะเพื่อนๆน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเอ่อ ภาษาอังกฤษไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ โอ้ย น้ำจิ้มก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะใส่ ใส่ใส่ ปลาปลาแซลมอนลงไปนะคะ ใส่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็จะราดด้วยน้ำจิ้มนะคะ นี่วางอย่างนี้เลยแล้วกันนะคะวางอย่างนี้เลยแล้วกัน ก็น้ำจิ้มก็จะราดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็กินนะคะ อันนี้เป็นปลารมควันนะคะ ยายนิดก็ซื้อปลาแซลมอนมาเยอะอยู่นะคะแต่ว่า ถ้ากินกับส้มตำก็น่าจะอร่อยอยู่นะคะแต่ว่ายายนิด ไม่เคยกินดิบนะคะก็เลยกินไม่เป็นนะคะ ก็กินเลยนะคะอย่างนี้แล้วก็กินเลยนะคะ ก็จะกินอย่างนี้นะคะเพื่อน นี่มองไม่เห็นนาทีนะคะ อืม อร่อยค่ะ มันจะอร่อยที่น้ำจิ้มนะคะ กินส้มตำด้วยนะคะ ก็จะใส่มะเขือ แต่มะเขือนี่เหนียวเหนียวนะคะเพื่อนๆลูกนี้นะคะ ไม่รู้มะเขือมาจากประเทศอะไรนะคะเหนียวค่ะเพื่อนๆ ถ้าเอาไปทำเอ่อ เอ่อเนียนมะเขือคือสิแซ่บเนาะเอ่อ ทำซุปมะเขือ นะคะ อืม อร่อยมากเลย อืม อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ กินกับมือนะคะ เส้นขนมจีนก็ยาวๆนะคะเพื่อนๆ เก้าอี้ยานิดเอ่อ อุ๊ยตายละเส้นขนมจีนนะคะเพื่อนๆดูสิ ยาว ยาว ยาวถึงเมืองไทยเลยนะคะยาวจากสวีเดนถึงเมืองไทยเลยเนี่ย มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ตำอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆแซ่บมากเลย อืม อร่อยมากเลย แตงกวา ผัก ตำหัวผักนะคะเพื่อนๆ อร่อยมาก หวาน ไม่ต้องใส่ผงชูรสก็หวานนะคะ เอ่อผักอันนี้คือเขาจะไปทำเป็นน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ โคโรบี้นะคะ กินไส้กรอกด้วยนะคะ จำปา แก่แล้วต้องเคี้ยวนานๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้คือใบใบใบผักที่ตำนี่แหละค่ะ ใบมันก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ ใบอ่อนมันเนาะ อย่างนี้ก็ไม่ทิ้งนะคะ เอามากินด้วยนะคะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ยายมากินข้าวกับลูกเด้อนะคะ คุณแม่นะคะ ยายก็จะกินตำหุ่งบ่ได้หรอกนะ มันเผ็ด พริกสิบห้าเม็ดนะคะเพื่อน สดสิบเม็ดแล้วก็แห้งห้าเม็ด แต่ที่ตามไปวัดยี่สิบเม็ดแต่ว่าเป็นพริกแห้งไม่เผ็ดนะคะ แต่อันนี้จะเผ็ด พริกสดนี้จะเผ็ดกว่าพริกแห้งนะตามความรู้สึก โอ้ยยาวไปถึงประเทศไทยนะคะ <laughs> ยายนิด ยายนิดว่าขนมจีนเส้นเส้นขนมจีนของยายนิดยาวไปถึงประเทศไทย <laughs> ยาวมาก มองบ่เห็นพี่น้อง ไม่ถึงเม็ดนะคะ เพราะ สายตา แก่ชราแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ สายตาเราไม่ดีแล้วนะคะ ก็ไม่ดีตอนที่มาทำนี่แหละทำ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 อันนี้แหละทำช่องนะคะ เมื่อก่อนไม่ต้องใส่แว่นตา กินกับน้ำจิ้มอันนี้ก็อร่อยนะคะเพื่อน น้ำจิ้มปลา อืม อร่อย อร่อยมากเลย ใส่ผักชีเข้าไปจะอร่อยมาก ที่นี่เขาเรียกกรอบรักนะคะเพื่อนๆ อืม เข้ากันเข้ากันนะคะกินกับกรอบรักนะคะผักชี อืมผักชีกับปลาแซลมอนจะเข้ากันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อืม เดี๋ยวนี้ออกไปกินข้างนอกแล้วนะคะความจริงอ่ะ จัดโต๊ะอะไรจะกินในโต๊ะมันหนาวค่ะเพื่อนๆสององศาเองนะคะก็เลยต้องขนย้ายกลับเข้ามาที่เดิมนะคะ หนาว หิมะยังละลายไม่หมดนะคะ อือหืออะไรกันแป๊บเดียวสิบสามนาทีละ คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีมีแห้งด้วยค่ะเด้อนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆเยอะแล้วนะคะแป๊บเดียวเองนะคะ ขอบคุณนะคะ